เอาบุญมา มาส่งถึงที่แล้วนะคะดินทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบห้ารถ นะคะแล้วก็เสาอีกสองต้นจ้าถึงแล้วเดี๋ยววันนี้เราจะเอาไว้เฉพาะค่าเครื่องดื่มให้กับ คนที่มาช่วยงานที่วัดนะคะ ขอบคุณค่ะ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาให้ เอาไว้ซื้อกับเขา โอ้ จ้าไปเลี้ยงพ่อครัวแม่ครัวโอ้บอกว่าถือว่าไทยบ่เป็น ห้าพันคะแนนจ้า เออ ลำพร้อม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 เออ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 ลำนะ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงแล้วนะคะวัดบ้าน ทึ่งโลด ทึ่งโลดแมน นะเรามาถึงแล้วนะคะวัด บ้านหัวนาคำนะคะ นี่ นี่นะคะที่เป็นที่เราลื้อนะคะ วัดหลังเก่าลงนะคะแล้วก็ทำแบบสำรองไว้นะคะ นี่ เรามาถึงแล้วนะคะถึงวัดบ้านเกิดแล้วนะคะ นี่ นี่ก็เป็นถนนที่แม่แม่ เอฟ ซี นะคะ ร่วมกับน้องดาวนะคะเทถนนทางเข้าวัดนะคะนี่ ตอนนี้น้องดาวของเราก็จะลงรถแล้วนะคะ
อยู่น้ำเล็บอย่าง อันนี้น้ำเล็บอย่าง ฮะ อันนี้น้ำเล็บ
เราก็กำลังจะขนของลงนะ อืม โอ้นั่นเห็นบอบอกว่าบะเขือเทศไว้ได้บอนะบอกว่าแล้วเห็นบอเละมืด เอาโจมโจมมาทำพนรถใส่มากกันละมั่งนะไปโจมไกลเลื่อนนะ <laughs> โคกดาวไปตำสม <laughs> แมน แมนละลายเหมือนละตีน้ำแข็ง มีมีมีแต่ป่าว่าจะเอาปลาตะเพียนให้เขาบ่ได้เขาได้แต่ปลานิ่น
เห็นไหม ว่านเอาไปรูปในได้จักรูป เห็นไหม แม่หลายสิไป
ไงแต่ปลานิ่งไงเพิ่นกับปลานิ่งไง
แม่หลายสิไปบำบัดกัน ล่อให้ลูกสาวมันเมืองอันจ้าง
จ้าง โอ้ยหาพระพุทธเจ้า
<laughs>
เอา
หมดแล้วได้ซ้ำนี่เพิ่นดูดสาหมู่บ้าน
หามหาม
หามเอาหามมึงคุณใหญ่ล่ะหามเอง
บ่
คุณใหญ่นั่นล่ะหามเอง แต่จังว่าจะเต้ใส่เต้ใส่เอาไม่ให้ตั้งสองหม้อเอาหม้อปอมาขึ้น
<laughs>
เห็นไหม
บ่
ฟังนะไม่ได้คุณแบบเลยแต่คนหนัก
ใส่
แล้ว
ยกได้
แก้ว
รักก็แต่บ่จมเสียบาดเต้าตัว
พี่ดาวมาแล้ว นี่ อ่า อ๋อเคลียร์หมองเขาลือก่อน โอเค นี่นี่นี่เดี๋ยวพา เอฟ ซี ไปเบิ้ง นี่นะ ตรงที่เราจะสร้างนะคะวัดนี่นะคะ นี่มันเป็นกุฏิหลังเก่านะคะมันผุพังแล้วก็เลยรื้อออกนะคะแต่ว่าตรงนี้นะคะเราทำ ชั่วคราวก่อน <laughs> กุฏิชั่วคราวก่อนนะคะ ใช้ไม้เก่าที่เรารื้อลงนะคะทำนะคะส่วนตรงนี้เนี่ยเป็นที่อ่า เอฟ ซี ร่วมด้วยช่วยกันนะคะจะถมดินตรงนี้นะอ่า ตรงนี้นะคะที่เราจะถมดินแล้วก็จะสร้างกุฏิหลังใหม่นะคะให้กับ นะพระอาจารย์นะคะ โอ้ อ้วนก็อ้วนโพดเนาะอ้วนจนยางบ่ออก อ้วนจนยางบ่ออก นี่นะคะนี่นี่ตรงนี้น้องดาว ทำอะไร เป็นไร เออลูกชายเราก็มานะคะโอ้อ่ายังก่อนลูกชายมาตรวจหน้างาน <laughs> เอาเอเอถมดิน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 อ่าน้องดาวกับ เอฟ ซี ได้หนึ่งร้อยยี่สิบห้ารถเด้อนะเดี๋ยววันที่เขามาลงดินค่อยเอาคะแนนมาให้ ตอนนี้ยังยังไม่ได้ลง รวมไว้ก่อน พร้อมเสาอีกสองต้นน่ะนะจะค่อยเอามาพร้อมกันนะคะค่อยค่อยเอามาพร้อมกันนะคะนี่เรามาถึงแล้วนะคะ เอฟ ซี มาถึงแล้วอืมไฟเด้ไฟเด้เพิ่นกำลังต่อไฟอ่ะบ่มีไฟดอก
คิดฮอดสมัยเขาอยู่เนาะ
เออคิดว่าสมัยเฮาอยู่เนาะค่ะวะโอ้ยเคยมาเคยบวชอยู่นี่แม่นบ่นี่อาจารย์ดำโอ้พายดำ <laughs> พายดำของเราก็เคยมาบวชที่นี่นะนี่นะเป็น
ดินดินลงเขาสิลงเมื่อไหร่
ชั่วคราวก่อน อ๋อเดี๋ยวรอเคลียร์
เพื่อนเพื่อนไหนสิรับคะแนนไอ้รับเงิน
เดี๋ยวพอท่านได้ให้ยังมารอเพิ่นลงดินก่อนค่อยเอามาแมนอันนี้มาเบิ่งหนางานเอาอันนี้มาส่งก่อนเดี๋ยววันนี้เราจะทิ้งไว้เฉพาะค่าเครื่องดื่มไว้ก่อนอ่าโอเคเดี๋ยววันที่เรามาลงดินค่อยไอ้นี่ไว้อีกค่อยมาอีก
ตัวนั้นไปกลับสามร้อย
<laughs> อ่า
มันว่าสงกรานต์มันมามัน
นี่นะตรงนี้นะ เอฟ ซี ตรงนี้นะคะเดี๋ยวเราจะรอเคลียร์พื้นที่ตรงนี้ก่อนนะคะแล้วเราก็จะลงดินนะคะ
มวนบอกไปยุ่งโอ้เอาไปหมู่คนมาหลายๆคนล่ะ
เดี๋ยวพระอาจารย์ท่านมาอยู่อ่า
ไปยกขึ้นมึงไปวันยกสายไปมือเราลงไปมาถ่ายรูปได้มาสิได้ส่ง เอฟ ซี ครับ
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังโอ้ยหามองให้พระเขาเนี่ย <laughs> นะโอ้กดไลค์แน่กดไลค์แน่ค่ะวะอ่าวันนี้น้องดาวมาเอาบุญมามาส่งถึงที่แล้วนะคะดินทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบห้ารถนะคะแล้วก็เสาอีกสองต้นจ้าถึงแล้วเดี๋ยววันนี้เราจะอ่าเอาไว้เฉพาะค่าเครื่องดื่มให้กับอ่าคนที่มาช่วยงานที่วัดนะคะขอบคุณค่ะ <laughs> เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาให้อ่ะอ่ะอ่ะอ่าเอาไว้ซื้อกับเขาโอ้ จ้าไปเลี้ยงพ่อครัวแม่ครัวโอ้ยบอกว่าถือบอกไทยบ่เป็น ห้าพันคะแนนจ้า เออ จ้า เดี๋ยวเดี๋ยวมือดินสิมาไหม ร้อยยี่สิบห้ารถห้าได้ตื้มอีก จ้า อืม เอามันพ่อจ้าจ้าจ้าได้ร้อยยี่สิบห้ารถแล้วเดี๋ยวบอกบุญเพิ่นอีกห้าเพิ่นมีคนซอยอีก จ้า กลับได้ปลามากับผัก เอานั่งลงนั่งลงนั่งลงเสดาวข้อหัวให้ เออนั่งลงนั่งลงเออเออนั่งลง เออนั่งได้บ่เออเอาดาวข้อเบิ้ง เออ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราประทันนั่ง นี่ข้อแน่เอาเอาสินอนน้ำเพิ่นอีกบาทนี่
นอนน้ำมัน
เออเออบ้าหูจะคออยู่ คอหัวพร้อม จ้า ดาวกราบพระอาจารย์ยัง ท่านได้กราบดิ ท่านได้กราบพระอาจารย์ได้พระอาจารย์กำลังมา อ่ากราบพระอาจารย์ก่อน
อ้าวครับครับครับ
โอ้โอ้กราบคือ เออเสียงแม่ผสมโตจักหน่อย
อันนี้พระเด้ออันนี้สร้าง
โอ้อันนี้พ่อเด้ออันนี้สร้าง สร้างกับพ่อกับพ่อพ่อเป็นกัน
จะไหนก็ ไปไปวัดไหนพระอาจารย์อยู่อยู่ในเขตจังหวัดสุรินทร์นี่พระสอนศีลธรรมน้ำกันนี่บอกฝากบอกญาติโยมน้ำเด้อ หมู่กันหมู่ในกันนั่นล่ะหมู่พระสอนศีลธรรม
จ้า
สี่ร้อยหกร้อยก็รูปนี่ล่ะ อันว่าดาวมงคลได้มีโอกาสได้ไปนะ
จ้าจ้า
ฝากบอกบุญบอก
สุรินทร์ไม่ได้ไปส่วนมากสิไปยโส วันที่เก้านี่ก็ไปยโสแต่ว่ามื้ออื่นนี่ไปบุรีรัมย์
สุรินทร์ที่ไปวัดพยากบูวัดสงกรานต์
<laughs> สุรินทร์ไปสงกรานต์ไปบ้านทาสว่างไปงานแต่ง
วัด แต่ บ้าน กระโพดตะกลางนั่นกับพระอาจารย์ก็อยู่ทั้งนั้นกันมีแต่ หมู่พระสอนศีลธรรมน้ำกัน
เอ๋นะคะ เอฟ ซี เราจะเดินทางกลับแล้วนะคะ
ครับเลยครับผม
จะกลับเลยนะคะหนึ่งร้อยยี่สิบห้ารถนะคะเอา action ถ่ายรูปกัน
เอาตื้มอีกตื้มอีกก็ได้ร้อยยี่สิบห้าร้อยสามสิบสองร้อยมาโลด
<laughs> เอานั่งลงดีๆ เอาหนึ่งสองสาม
ยกขึ้น แอคชั่นหน่อย
หนึ่งสอง
ขึ้น ยกขึ้น คนไหนเห็นเห็นเห็น
อ่าโอเค
ยกขาขึ้น
หนึ่งสองสาม
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อน้องดาวเดี๋ยวเด้อ
ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ เอฟ ซี ก็อย่าลืมนะคะช่วยกันกด subscribe กดไลค์กดแชร์กันเข้ามาเยอะๆนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับน้องดาวด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอา นิ่ง
กดซื่อๆนี่แม่
เอายก
เออเออ
เอา ยกยกเออยก สูงยก ยกเอา
เออ
ยก
ลำพร้อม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 เออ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 ลำน้ำ เออ
ฮะ
ได้โอ้ ป้าหลานแลน อ๋อ
ทำมันตัว เอาลงจับลงจับเอาลงจับดีๆเอาไว้ตามนอนลงดีๆนอนลงก่อนนะ
โอ
นั่งนั่ง้นั่งนั่งก่อนนั่งก่อนย่อด้วย
ย โอ้ย
สาธุ
เออ
โอ้
สาธุสาธุ
อ่าจับลงจับดีๆนอนดีๆจับดีๆจับลง จับ จับดีครับ
เสียงเสียงด้วยเสียง
ครับ ครับ
เสียงเสียง
จับลงดีๆ เออเสียงครับ
เด้
เออไปบัน
ปูด้วย เดี๋ยวมารอบหน้าหลวงปู่เบากล้วยให้กินเด้ มารอบหน้าหลวงปู่บ่เอากล้วยให้กินแน่
โอ้เด็กกระบาดตะเกียบ
กลับบ้านเฮากันนะ
อ่า มารอบหน้า
เออนั่นแหละเฮาก็ไปบางได้เลยนี่
นี่เด้นี่
ไปเอากระดูกลุงเขาถาด
มีสามเต
ใจลูกกู
อ้าว เออ
หลวงพี่อ่ะ
ใส่อีกองค์หนึ่งเดสันมานิมนต์เพิ่นมาแน่ค่ะ อุ้ยทานอนไหม ทานอนไหม สาธุกราบลงน้ำลูก โอ้ได้กินข้าว
สิตรงหลัง
ขอบคุณบาท
ขอบคุณบาทขอบคุณบาทเด้อแข็งแข็งแรง
อ้วนเนาะปูเนาะ
โอ้ยสุดยอดเลย
ไปแล้ว